โมเมนต์หวานสุด ณิชาลงภาพคู่โตโน่บอกชัดๆ นี่คือแฟนฉัน พร้อมโชว์ของขวัญวันคริสต์มาสสร้อยหยกคู่ส่งหวานข้ามปีกันไปเลย เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หวานกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ของนางเอกสาวณิชา ณัฐณิชากับพระเอกนักร้องสุดเท่โตโน่ภาคิน หลังทั้งสองคนคบหาดูใจกันมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 7 ปีแล้ว แม้จะไม่ค่อยมีภาพคู่ออกมาให้เห็นจนทำให้ถูกลือว่าเป็นคู่รักเลิกเงียบแต่ข่าวลือจากแมงเมาเป็นอนอต้องเงียบไปเพราะบอกเลยว่าโตโน่ณิชารักหวานและมั่นคงมากๆ มีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ก็จะแท็กทีมเกี่ยวก้อยกันไปออกทริปเป็นประจำ ก่อนหน้านี้โตโน่เคยให้สัมภาษณ์ว่าความรักของเขาเน้นการกระทำไม่จำเป็นต้องมีคำนิยามว่าเป็นแฟนแต่ล่าสุดดูเหมือนรักจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะในอินสตาแกรมของโตโน่ได้บอกสถานะชัดว่าณิชาคือแฟน และล่าสุดในอินสตาแกรมของณิชาก็ได้เขียนบอกชัดๆว่าโตโน่คือแฟน ด้วยประโยคที่ว่า แฟนฉัน พร้อมกับโชว์ภาพคู่หวานๆที่เดินทางไปไหน ด้วยกันเที่ยวกันแบบชิลๆ และที่สำคัญได้โชว์สร้อยคอคู่ของขวัญวันคริสต์มาสที่โตโน่ให้เป็นจี้หยกคู่สุดน่ารัก สถานะมาชัดเจนแล้ว สเต็ปต่อไปรอโฮฮิ้วกับขบวนขันหมากเลยไหมนะคะ